ฐานะบ้านเราอ่ะมันต่างกัน แกไม่เหมาะสมกับลูกสาวฉันเลย
ผมรู้ว่าฐานะบ้านผมไม่ดี ผมก็มีสองมือสองเท้า ผมไม่เคยคิดที่จะมาเกาะลูกสาวคุณน้ากินนะครับ
แม่คะ หนูไม่เชื่อหรอกนะคะว่าพี่เต๋อจะเป็นคนแบบนั้นน่ะ
นี่แม่นะ แกไม่เชื่อคำพูดของแม่แล้วเหรอ
อ้าว สวัสดีครับเจ้านาย
เจ้านาย นี่มันอะไรกันน่ะ
แม่คะ หนูกลับมาแล้วค่ะ แม่ดูสิคะว่าวันนี้หนูพาใครมา พี่เต๋อค่ะแฟนจูเอง
สวัสดีครับคุณน้า
นี่ ทำไมใช่ที่ของแก นี่เลยที่ของแก
แม่
พี่ชัยนะ ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ ดูจากหนังหน้าแล้วเนี่ย ก็คงจะแก่แล้วมั้ง
ปีนี้ผม30แล้วครับ
หูย แก่กว่าลูกสาวฉันต้อง8 ปี แล้วบ้านแกอยู่ที่ไหนพ่อแม่ทำงานอะไร
พ่อแม่ผมทำนาอยู่บ้านครับ
ทำนาแล้วตัวแกล่ะ
ผมเป็นพนักงานบริษัทครับ
เฮ้ย อายุก็30แล้วยังเป็นแค่พนักงานกระจอกกระจอกอยู่เลยแล้วจะเอาอะไรมาเลี้ยงลูกสาวฉัน จู แม่ไม่เห็นด้วยเลยนะที่ลูกไปคบกับคนบ้านนอกแบบเนี้ย ฐานะบ้านเราอะก็ดี ทำไมต้องไปคบกับคนแบบนี้ด้วย
แม่
ทำไม แม่ว่าลูกประสีอะเหมาะสมกับลูกที่สุดละ ทำงานเป็นถึงผู้จัดการบริษัท เงินเดือนก็ตั้งเป็นแสน แม่นัดไว้ให้แล้วลูกลองไปดูซิว่ามาหรือยัง
แม่
อะไร นี่คำพูดแม่แกก็ไม่ฟังแล้วเหรอไปสิแม่บอกให้ไป
พี่เต๋อรอแป๊บนะเดี๋ยวจูมา
งั้นอยู่นั่นน่ะ ฐานะบ้านเราอ่ะมันต่างกันแกไม่เหมาะสมกับลูกสาวฉันเลย รีบเลิกกับลูกสาวฉันซะ
คุณน้าครับ ผมรู้ว่าฐานะบ้านผมไม่ดี ผมก็มีสองมือสองเท้า ผมไม่เคยคิดที่จะมาเกาะลูกสาวคุณน้ากินนะครับ
แม่คะ
นี่จูแกดูสิแม่แค่บอกว่าดูแลลูกสาวแม่ดีๆแค่เนี้ยเต๋อเขาก็ไม่พอใจลุกขึ้นมาด่าว่าแม่ถ้าจูมาช้าอีกนิดเดียวอ่ะแม่ต้องโดนทำร้ายแน่ๆเลย
แม่คะ หนูไม่เชื่อหรอกนะคะว่าพี่เต๋อจะเป็นคนแบบนั้นน่ะ
คุณน้าครับ คุณน้าไม่ชอบผมก็ไม่จำเป็นต้องใส่ร้ายผม
จู นี่แม่นะ แกไม่เชื่อคำพูดของแม่แล้วเหรอ นี่ขนาดยังไม่แต่งงานกัน ยังเป็นขนาดนี้ แล้วถ้าแต่งงานกันไปอ่ะ แม่ไม่ตายคามือผัวแกเหรอ แกออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
พี่เต๋อ
อ้าว สวัสดีครับเจ้านาย
เจ้านาย นี่มันอะไรกันน่ะ
ใช่ครับคุณน้า นี่เป็นเจ้านายของผมครับ ที่ผมชอบเล่าให้คุณน้าฟังบ่อยๆไง เขาเนี่ยใจดีมากเลยครับ ดีต่อพนักงานทุกคนที่บริษัทเลยนะครับ
อ๋อ ว่าแล้วเชียว ลูกสาวแม่นี่ตาถึงจริงๆอ๋อ มาเชิญนั่งก่อนค่ะ
ไม่ครับ โซฟาบ้านคุณน้าผมไม่อยากนั่ง
เมื่อกี้น้าแค่หยอกนะ
หยอกเล่นงั้นเหรอ ผมทิ้งโปรเจกต์ใหญ่เป็นล้านเพื่อมาเจอคุณน้าแต่คุณน้ากลับรังเกียจผมเป็นเด็กบ้านนอก ตั้งแต่วันนี้ไปผมจะเลิกยุ่งกับลูกสาวคุณน้าตามที่ขอ
หยุดก่อน นี่คิดจะเลิกก็เลิกงั้นเหรอ
ต้องการอะไรอีก
ค่าเสียเวลาลูกสาวฉัน
จะเอาเท่าไหร่
ก็ไม่มากเท่าไหร่หรอก แค่200,000
คุณน้าครับ ลูกสาวคุณน้ามีค่าแค่200,000หรอ
นี่แก
พอแล้วแม่ พี่เต๋อคะ สุขอโทษด้วยนะ ขอโทษแทนแม่ด้วย
ผมไม่ต้องการขอโทษสิ่งที่ผมรับไม่ได้คือการดูถูกเหยียบหยามของแม่คุณ โชคดี
แม่
ทำไม
พอได้แล้วค่ะ ถ้าหนูจะแต่งงานมันต้องเกิดขึ้นเพราะความรักค่ะไม่ใช่เงิน มีที่ไหนกันคะแม่ตัวเองขายลูกแบบนี้
ก็ที่ฉันทำทั้งหมดน่ะ ก็มันเพื่อแกทั้งนั้นแหละ
แม่ทำเพื่อหนูกันเหรอ ตัวหนูมีค่าแค่200,000นั่นเหรอแม่ หนูเป็นคนนะคะไม่ใช่สิ่งของ
ลูกไม่จักดี